แจกไป
ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ของหลายไปเลยพอดี
พอดีเพิ่นมีของมาฝากพี่น้องของมาฝากพ่อน้องฟิล์มเป็นน้องฟิล์มครับ
เอาของมา เอา เอาของที่ไปให้พ่อน้องพิมพ์นะครับเด้อ
ของของสิไปหยังพ่อใหญ่ไหว
อ่าฮะ
ของสิเอาไปใส่ครับ
ไปให้พ่อน้องพิมพ์ครอบครัวพ่อน้องพิมพ์
ครอบครัวพ่อน้องฟิล์ม
แมนครอบครัวพ่อน้องพิมพ์
เอฟ ซี จากแสฝากมาส่งครับ
เอฟ ซี เพิ่นอ่าอยู่ทางชลบุรีแต่ว่าเพิ่นสิไปทางหนอ้งคายเพิ่นแล้วได้เอาของมานำ
โอ ผู้ผู้นี้บ่ครับ
นี่แหละผู้นี้แหละเนี่ยนี่นี่นี่
โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ
ผู้นี้แหละที่ติดต่อมาเรื่อย
ผู้นี้แหละครับ
เวลาอันมามาคืนหนึ่งก่อน
เครื่องหนึ่งก่อนบ่เบิดได้นี่ยังมีอีกอยู่
เครื่องหนึ่งก่อนมาสั่นแล้วว่า
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมตั้งกล้องค่าเดียวครับ
ยังไงยังยังไม่ต้องได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องไปไปเดี๋ยวเด้อ เพิ่นเพิ่นฝากของมาให้พ่อน้องฟิล์มกับแม่น้องฟิล์มพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พอดีอาจารย์แหล่ก็ได้มากับพ่อใหญ่ไหวพารวย ก็ได้มารับของแทน พอดีเพิ่นเอาแมคโครมานำพี่น้องพุ่นคันบักใหญ่เลยพี่น้องบ่แม่นคันนี้เด้
ตั้งไว้หัน ตั้งตั้งกล้องไว้เลยเออตั้งกล้องไว้ก่อน
บ่แม่นคันนี้เด้พี่น้อง ที่เอามาให้พ่อน้องฟิล์มโอ้คันบักใหญ่เลยพี่น้อง
ทีมงานก็เลย
เอฟ เอฟ ซี ใจดีจากชลบุรีครับเพิ่นเพิ่นเอามาส่งด้วยตัวเองเพิ่นเอาแต่ว่า
ทีมงานก็เลยได้จัดการให้
รถเพิ่น
อ่าเพื่อเป็นสายบุญที่แท้จริง
เขา สายบุญที่แท้จริงครับ รถเพิ่นเข้าไปส่งให้น้องฟิล์มบ่ได้พี่น้อง เพิ่นก็เลยให้แอดไป ส่งให้ โอ้พ่อใหญ่ไหวแข็งแรงขนาดพี่น้องคนนี้
ไอ้สิ สิเดี๋ยวได้กลับมา นะกลับมาเดี๋ยวผมจะส่งขึ้นกับพอพอ
ไอ้เดี๋ยวผม
พ่อพ่อ
มันนี่อยู่ของ
โอ้ครับครับ โอ้ยดีใจน้ำเด้อพ่อน้องฟิล์มเลยน้องฟิล์มเลย
บอกผมบอกอย่างนี้ละ
โอ้ เอฟ ซี โตของแท้แล้ว ลำบากกันยังไม่คนใจบุญเลยพี่น้อง คนเข้ามาจานแหลกันเลยมากคนมาเห็นพี่น้องเลย
วันวัน แม่นบ่ได้เลย
แม่เบิดพี่น้อง
นี่ก็ผม
พอดีเลยมาส่งของพอดีเลย
พอดี
มันมันหลายโพดมัน
ครับ ใจดีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น ใจดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับเพิ่นได้เอาของมาให้พ่อน้องฟิล์มแม่น้องฟิล์มเพิ่นมาจากชลบุรีครับพี่น้อง เพิ่นว่าปีใหม่ เพิ่นมีโอกาสเพิ่นจังสิลงมาหาพ่อน้องฟิล์มกับแม่น้องฟิล์มเนาะ มื้อนี้เพิ่นได้ บุญของหลายพี่น้องเต็มรถหน่อยเลยพี่น้องคุณ
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ก็สิมาอีกรอบหนึ่งอยู่
ปีใหม่สิมาอีกรอบหนึงครับ
ครับผม เออ คือของนี่เอามาเครื่องให้เครื่องหนึ่งก่อน
โอ้
เพราะว่ามันจะใส่ลูกเบียบมาไหว
ครับ
ถ้าใส่เบียบกับฟุ้นโจโก้มาจังซี่
โอ้ใจดีใจดี
ก็เลย เดี๋ยว มันจะมี
เพิ่นจะเป็นสะพานบุญอีกทีหนึ่ง
มันจะมีผ้าพวกผ้าเต้นพวกผ้าเต้นผ้าใบยังมีอีกหลายอยู่
โอ้ครับครับ
ของที่เพิ่นนำมานี่แค่บ่หลายเลยครับเอาใส่รถเก๋งบ่ได้ต้องใส่ปิกอัพ ใส่ท่อคอกโดยที่เอารถ แหล่พารวยครับแหล่พารวยบรรทุกไปนะครับ เอฟ ซี ครับ
เออ
อ่าบรรทุกไปนะครับเนาะเพื่อว่าสิไปหา พ่อน้องพิมพ์แต่ยังอีกอยู่ครับยังอีกอยู่หลายอยู่ครับบ่ทันได้เบิด
ยังยังอีกหลายเติบอยู่
ครับยังอีกหลายเติมนะครับ
พวกไอ้ผ้าเต้นผ้าใบพวกกัน น้ำ
โอ้เหลือพวกผ้าเต้นเพื่อหยังอ่าอันนี้เป็นเสื้อผ้าผ้าห่มพัดลม
เออ เออเป็นเป็นคือคือเสียพวกเสียผ้าพวก
ครับของใส่ ครับ
พวกไอ้บัตร ร่วมกับ ไปไปแกะผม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 
ครับผมครับ
ผมยังไม่รู้ดอกว่ามันมีอย่างเนี้ย
กะ บานิฝากท่านพอไหวพารวยกับแหล่พารวยไปอาขอ อ่า อ่าให้ให้ให้ฝากถึงพ่อน้องพิมพ์แม่แม่น้องพิมพ์นะครับ
ผม ผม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 เป็นหยังนะครับก็คือเอาของไปไปให้เพิ่นฝากให้
เอ่อ ครับ
พ่อน้องพิมพ์แม่น้องพิมพ์
ครับ
อันผู้เพิ่นบ่บ่ค่อยมีปานใดก็เลย
โอ้ครับ
พอได้ ให้เพิ่นได้ใช้นำนะ
ครับครับ
โอ้
ใส่สวยเนาะ
ก็คือแกะก็แกะเบิ่งแล้วก็
ครับ
คันอันใดพอนั่นก็
เอาของของดีเดินทางมาจะใส่ครับเนี่ยเริ่มต้นเลยครับ
มาจากไอ้กรุงเทพครับผม
มาจากกรุงเทพ
ครับผม
กรุงเทพนะครับโดย
มีผู้มีผู้เขาฝากมาฝากนั่นน่ะฝากนี่มาก็
โอ้มีผู้ร่วมทำอ่าเป็นสายบุญนะครับเนาะฝากมาให้ครับครอบครัวพ่อน้องพิมพ์ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญไปกับผู้ที่ใจบุญทั้งหลายนะครับเด้อที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับเนาะเห็นครอบครัวพ่อน้องพิมพ์แล้วเพิ่นก็มีความเมตตาสงสารเพิ่นก็ยังมีของอ่าหลายๆคนช่วยกันจัดหามาแต่ผู้ที่นำมาเพื่อเป็นรถเทรลเลอร์ครับนี่ครับผู้ขับรถเทรลเลอร์อันเซอร์ยังก่อนครับ
ครับผม คือ เป็นไงครับผม
คือพี่ใหญ่หนองคายนะครับเนาะ
พี่ไง
ครับผมพี่ใหญ่น้อง
พี่ไงน้องไข่ครับ
พี่ใหญ่หนองคายนะครับเนาะที่มันที่เป็นผู้สายบุญอีกที่หนึ่งนำสิ่งของมาให้ครับครอบครัวพ่อน้องพิมพ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่จะไปเยี่ยมพ่อน้องพิมมาบ้านพุ่นละ
ครับ ครับผมปีใหม่เพิ่นว่าสิไปเยี่ยมพ่อน้องพิมพ์วัดป่าเดี๋ยวนี้ทีมงานเพิ่นกำลังลงมาอยู่นะครับเนาะกำลังขึ้นมาอยู่
ครับ ปีปีใหม่ครับผม
ครับผมครับปีใหม่
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณคร
ครับผมครับผมคัรับขอบคุณหลายนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
บครับสวัสดีครับ
อ่า
ตัวนี้แหละพี่น้องพ่อใหญ่
เจ็ดแปด
แปดแปด หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
ตัวนี้แหละพี่น้อง
ครับ เอฟ ซี ครับ
น้ำน้ำมาก็โดนหลายงวดแล้ว
โอ้หนึ่งเจ็ดนี่งวดนี้นะงวดนี้นะงวดนี้ละงวดนี้ละงวดนี้ละ
งวดนี้แหละครับงวดนี้แหละงวดนี้แหละครับหาซื้อได้เลย
ผมยัง
เออ
ไม่เก็ตผมซื้อมันเป็น
ลอตเตอรี่นี่เป็นสอง
หอบ
นำร่องงวดนี้แน่นอนเลยงวดนี้
แต่ว่าถ้าว่าไอ้อันเนี้ยผม
ครับ
ยัง
ครับ
ซื้อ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 ไว้อยู่
ครับผมเอ่อซื้อไปหลายใบอยู่เนาะลอตเตอรี่เนาะครับนะเราตามไปเรื่อยๆพอได้รุ่นพอได้รุ่นครับพอได้รุ่นนะครับนะ
ทะเบียนรถพี่น้องทะเบียนรถถือว่าเพิ่นขนสัมภาระสิ่งของมาให้พ่อน้องฟิล์มในแม่น้องฟิล์มเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคครับผมครับผมครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
กันนี่แหละครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของกันมาฮอดพี่น้องฮอดอันพ่อน้องฟิล์มแม่น้องฟิล์มแหละแต่ว่ากำลังสิหาตัวเพิ่นพี่น้อง ทางแอดเองก็ได้นำของมาส่งฮอดพ่อน้องฟิล์มแม่น้องฟิล์มแล้วเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใดใจบุญทั้งหลายก็ได้ที่ฝากของมาให้พ่อน้องฟิล์มพ่อพ่อเออพ่อน้องฟิล์มแม่น้องฟิล์มของเดี๋ยวมาฮอดมาถึงมือเพิ่นแล้วครับพี่น้อง ส่วนโตเพิ่นอยู่พุ่นแล้วครับกำลังย่างมาพี่น้องมารับเอาของครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เลย
โอ้มีหน้าตอนพร้อมพี่น้อง คาราบาวสิครับ
นี่นะครับโซลาร์เซลล์อาจารย์ที่ผู้ใหญ่ใจดีติดให้ครับผม
โอ้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใดที่ ผู้ใหญ่ใจดี มาจากทั้งอันใจทั้งไกลก็ได้ มีฟืนมีไฟใส่ละพี่น้อง
ได้ต้องหูข้างเดียวติ ตาดมีเยอะแยะเลย
ใส่อีกข้างนี้เอาถอดออกแน่ใส่ข้างเดียวเลย
หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง
หลุด
เดี๋ยวฮอดมือเพิ่นละ เฮามาลุ้นกันพี่น้องว่าข้างในจะเป็นหยังแน่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้
ถามแต่แหละ
ว้าวมีสบู่ให้ด้วย
บ่พี่น้อง
ว้าว
โอ้หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องครับ
โอ้
โอ้ขอขอบขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
มาลุ้นกันสวยไหม
อ่ะยืนแม่ยืน ห้องตู้แบงค์คนนี้หลายยืนเนี่ย อ่ะยืนขึ้นเรียงเลย
พี่ดีใจไหม
ทุกที่นะครับแล้วกำลังไหลมา
ดีใจไหม
เพื่อนหัว
ว้ายยิ้มเปื่อยๆพอใจครับ
นั่นแหละยิ้มเปื่อยๆพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับเออที่สายบุญของเรานะครับนะ
เดี๋ยวใจเย็น
ครับ
สิ่งของมามอบให้ อ่า
หลายอย่างครับหลายอย่าง
ทางนะครับเนาะ
พัดลมก็มี
ที่นอนหมอนมุ้งพัดลม
ทำไมอาจารย์มา
แอร์แอร์บรรยากาศก็มีพี่น้อง
แอร์มัน
เรา เอ่อเงียบๆเราขอเปิดเพลงสักเพลงได้ไหม อาจารย์แหล่เปิดเพลงกล่อมสักเพลงนะ
โอ้ของผมมันมีแต่สติงครับ
เอาสตริงเลยก็ได้ครับ
บ่ได้บ่บ่ดีบ่ดีบ่ดี บ่ดีบ่ดีครับบ่ดี
เดี๋ยวบางอีพอเนี่ยเดี๋ยวบางนะ
กำลังยกของมานะครับน้องพิมพ์คุณอ่ะโอ้ยสวยขนาดครับเมื่อนี้กสีล่ำต้อยด้วยครับนี่สีล่ำอายุ
อันนี้ให้น้องพีมคนเดียวครั
บ
ครับ
บ้านพ่อน้องพิมพ์มีพัดลมแล้ว
เสียบเดี๋ยวจะเสียบใส่ตรงไหนไม่มีไฟ
บ่ยากแล้วเสียบใส่หูแม่น้องพีมเหรอ
เดี๋ยวก็สิมีไฟไหม้เลยครับ
เดี๋ยวก็มีไฟมาเนาะ
เราก็เตรียมพร้อมไปก่อนเพราะว่าหน้าฮ้อนต้องไฟนะครับ มีโอกาสได้ใส่นะครับเนาะ
ถือว่าเราช่วยกันนะครับเนาะสังคมไทย
ครับ
ครับ
ช่วยกันไปทาง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากเลย
ทาง ของ ของตัวทางน้องพิมพ์นะครับเนาะ ไปซอยยื่นมือเขามาซอยกันครับคนละเล็กละน้อยครับผม เอฟ ซี ครับ
นี่ก็แม่นบ่ โอ้ยแขนเสียมาให้พ่อม
เออมี
เล่านี่ก็แม่นบ่จ้า
ลาบกับแมน
โอ้ยเดี๋ยวเล่าตาขวาพ่อก็ดีเลย
นี่ครับความภูมิใจ
โอ้ยอันนั้นมันเป็นเล็กรถ
เอาเล็กรถ บริจาคเพิ่มเลย
นึกว่าตาอยู่
บริจาคเพิ่มเลยครับ
เล่าตาขวา
ไปเฮ็ดข้าวตาผาเลย
ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผู้ที่มีจิตใจศรัทธามีจิตใจศรัทธาอันแรงกล้านะครับเนาะที่ชม
อันนั้นน่าอาจารย์
ตัว
อ่านตะแลเล็กนี่ก็แม่นแม่นมัดมาจังว่าสิเนาะ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับ
กระดานกระดานใช่ไหมครับพี่
กระดานนั้นไม่ใช่ครับ
ตะแลว่าแม่นมัด
โอ้ดีใจครับสาธุกับ
น้องพิมพ์พ่อน้องพิมพ์นี่ก็มักเลี้ยงไก่นะครับเนาะ คือข้าวหนาเพิ่นว่าสิมีไก่ไม่พร้อมนะครับ มีไก่มาพร้อมนะครับ
โอ้ยหลาหน่อยดีใจหลายครับ
ดีใจไหม
นั่งกวักลูก นั่งกวักด้วยลูก
สวัสดีค่ะขอบคุณก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะพ่อน้องพิมพ์ขอขอบคุณขอบคุณไปทาง
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี ผู้ใจดีนะครับเนาะที่แนะนำสิ่งของมาให้นะครับเออผู้หนาโอ้ยขึ้นนังเลยครับคุณเห็นบ่
มีหม้อแหกแต่กระโปงมีหมด
นี่ทุก
ครอบครัว พ่อแม่น้องพิมได้เฮ็ดได้สร้างนะครับเนาะ ขออนุโมทนาบุญให้ได้บุญได้กุศลหลายๆด้วยครับเด้อ ให้ได้บุญหลายๆครับ
ครับขอขอขอบคุณไปทาง
ให้มีโชคมีลาภด้วยครับเด้อขอขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับทุกช่องทุกอย่างที่เขามาร่วมกัน
ครับผม
ที่
ขอขอบคุณหลายๆครับผมสา
ธุด้วยความปลื้มปิติยินดีจะนำ
โอ้อย่าร้องไห้ดิ
ค่ะเนาะขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยค่ะเด้อ
โอ้ยอีหลาใจดีเฮ้ยอีหลาดีใจมันใจดี
บอกได้บอกว่าออกเลย
บอกว่าออกครับดีใจหลายครับ
ดีใจหลาย
ขอบคุณหลายๆครับ
สิ่งที่บ่มีก็ได้มีจังซี่แหม
ความ ดีครับ
จากเคยได้นอนแต่ไม้ไผ่บ่เคยมีแบบ
อืม
บ่เคยมีคนที่ว่าเมตตาหยิบยื่น
อ่าอิหยังจังซี่แหม
ครับ
แบบนี้ครับ
ก็ได้มีจ้ะ
ครับ
อ๋อสมัยก่อนนอนแต่ไม้ไผ่เลยครับ
จ้ะแม่นจ้ะ
ฟากไม้ไผ่
ครับบ่มีหยังเลยครับแต่ก่อนบ่มีหยัง
คือ
สังกะสีหกแผ่น
ที่แรกก็มีไม้สามสี่แผ่นนึงจ้ะเนี่ย
มีแต่ ครับอยู่กับลูกกับเมียครับ
อืม
บ่มีหยังเลยครับ
อันนี้ก็สิอยู่ไปบ่ได้โดนนะครับเนาะปลวกก็สิกินอีกผุไปเรื่อยแหละครับอ่า
บ่จ้ะมันผุแล้วจ้ะเนี่ย
ว่าสิขยายออกมาอยู่ครับบัดนี้
ครับอืม
ต้องต้องรอไปเรื่อยๆครับก่อน
ครับก็รออ่าจากสายบุญ
ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แหล่พารวยนะครับเด้อครับ
โอ้สาธุครับ
บรรทุก
ครับที่เป็น
สาธุครับสาธุครับ
รถแกมาให้ครับผม
ครับผมสาธุครับทะเบียนรถได้พี่น้อง
ทะเบียนรถครับพี่น้องมาส่งพอน้องพิมพ์ครับตรงกันเละเลยพี่น้อง
ตัวใดเนาะ
อ่า
สาม
เลขที่ออก สามหกเก้าเจ็ดพี่น้อง
สามหก
โอ้นี่เป็นทะเบียนรถที่นำสิ่งของมามื้อนี้นะครับเด้อ
ครับผม ครับที่นำสิ่งของมามอบให้พ่อน้องพิมพ์ครับ
อ่า ครับ
เลขที่ออกสามหกเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าสามหก
สามหกกับเก้าเจ็ด
ถึงตรงกับทับ
บ้านเลขที่ปูครับ
ทับเลขที่ปู
อ้าวบังเอิญจริงๆนะครับพี่น้อง
อ่าครับเนาะครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะพี่น้องเด้อ
ครับมัน
เลขที่ออกครับสามหกกับเก้าเจ็ด
ครับอ่าบัดนี้นะครับเออสังกะสีที่ เอฟ ซี ได้ให้มอบเงินให้ผ่านพอสวัยพารวยมาให้กับทางครอบครัวน้องพิมพ์นะครับเนาะก็ซื้อมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับครับซื้อมาใส่แล้วนะครับเด้อ
ครับ
อ่าซื้อมาใส่ที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังบ่สมบูรณ์พอนะครับเนาะ
ครับ จะมีซื้อสิ่งของให้น้องพิมพ์น้ำครับพวกโต๊ะเอ่อกอไก่
อ่าครับ อ่า อ่าครับผม
สวยๆงามๆครับ
อืมครับ
สี่เพิ่นอยากให้น้องมี
ผมมีตัวกอไก่มีหยังแน่
เอฟซีอยากให้น้องมีนะครับ
ครับมาเพราะว่าก็เตรียมตัวใกล้สิเข้าไว้ไว้เรียนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมจักหน่อยก็สิได้เข้าไปเรียนหนังสือแล้วครับเอฟซี
ครับ ครับผม
ครับเขาต้องเข้าอนุบาลก่อนนะครับ
ครับ
อ่า
อีหลาอีหลาเห็นนางกวักด้วยลูก
ช่วง
เห็นนางกวัก
ช่วงหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งนี่ก็สิพยายามเฮ็ดอ่าที่อยู่ให้ดีขึ้นกว่านี้ครับเพื่อว่าสิรอรับการหน้าฝนที่เข้ามาเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
อ่านี่ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่ใจดีนะครับเนาะให้เป็น
ครับขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
จากใจโมทนาบุญน้ำกันนะครับเด้อ
ครับครับ
สาธุครับสาธุ
อืม สาธุสาธุครับ
กะ นี่ครับผู้ใหญ่ใจดีที่จัดมาให้ครับต่างประเทศนะครับ
อ่าครับ แสงสว่างที่ริบหรี่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีขึ้นแล้วครับ
นี่เลยครับนี่นี่โซลาร์เซลล์อันนี้เพิ่งแผงนี่เพิ่งมาติดเมื่อวานนี่ครับผม
ครับ น่าเห็นบ่ครับเอฟซี
เริ่มเริ่มเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยพี่น้องย้อน
ก็ยังรอรับอีกด้วยครับเด้อแสงโซลาร์เซลล์ก็ยังมาได้อีกครับ
ครับ
เพราะว่า
ย้อนย้อนแรงใจ เอฟ ซี ทุกท่านครับซอยเหลือกันย่ำผู้ตกยากยากกลัวนะพี่น้องเนาะ
ครับอันนี้สายบุญเพิ่นก็ทยอยทยอยมาครับ
ผู้ใดสบาย มีแห้งมีทุนก็
เอฟ ซี ครับ
ซอยเหลือกันมาพี่น้อง
เอามีดมาปาดให้
บัดนี้ก็สิได้อยู่แจ้งอ่าแจกแสงริบหรี่น้อยเพียงเป็นแสงเทียนบัดนี้ก็สิแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นคล้ายๆแสงอาทิตย์ครับ
บัดนี้ บัดนี้ก็สิหูแจ้งตาทิพย์
ครับมาแจ้งตาทิพย์ครับบัดนี้
ความแสงสว่างเฮาก็สิทยอยมาเรื่อยเอฟซีครับ
ดีใจครับดีใจมากๆเลย
น้องพิมอยากรุ่น
โอ้ เอา
แมวขึ้นรถแล้วครับ
เอ้าแมวขึ้นรถแล้วก็เกาะ
พี่น้อง
เออไปเบิ่งมึงดูครับลูก
ป้ายทะเบียนแล้วพี่น้อง
ไปอาลาแล้วพี่น้องพูด
เออ
หาหมองหู้แล้วพี่น้อง
ไปเบิ่งครับทะเบียนรถที่นำของมามื้อนี้เนาะครับเนาะ อ่าเออโอ้ยเวียนแจงจางปางบัดนี้อืมอืม
ครับผมตรงกับบ้านเลขที่ปู่เลย
อ่าสามหกตรงกับเลขที่ทับ หก หกหกสามหกสามเนาะครับเนาะ
ครับผมทับสามหกสามครับ
สามหกสาม
อาจารย์แหล่บ่ได้บอกเลขเลยพี่น้อง
ซึ่งซึ่งบ่ได้เตรียมกันมาก่อนครับเก้าเจ็ดนี่ที่ผมขอจากปูปูดำที่ผมเห็นเป็นแบบ
โอ
เลข
้ครับผม
นั้นนะครับ
เลขตัวนี้นะบอกผมสิบอกสู่ฟัง
เออเอาจานแหลก
เลขตัวนี้นะบอก ผมฝันมานี่
อืม
สองมื้อติดต่อกันนะพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี ทุกท่านครับ สองมื้อติดต่อกันเลยที่ผมฝันเกี่ยวกับรถคันเนี่ย
ครับ
อืมครับผม บ่คิดว่าสิได้บรรทุกของมาส่งให้ครอบครัวน้องพิมพ์เนาะครับเนาะด้วยทะเบียนรถทะเบียนนี้ครับ
ครับ
นะครับ เอฟ ซี ครับ
ซึ่งบังเอิญตรงกันมากเลยครับ
ตรงกันกับเลขทับของศาลเนาะครับเนาะ
ครับ
เก้าเจ็ดนี่ก็เป็นเลขมักของพ่อน้องพิมพ์
ครับแมนครับ
นะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นเลขตัวมักกันครับ
นี่แหละครับ โอ้งามครับป้ายทะเบียนอาจารย์แหล่ครับอาจารย์แหล่พารวยครับ
ครับ
ตรงกับบ้านเลขที่ปู่
ได้มามื้อนี้ สายบุญเฮาตั้งใจเฮ็ดบุญมาโดยเฉพาะครับ เอฟ ซี ครับก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันเพราะบุญเฮาเคยสร้างร่วมกันมาอ่า ก็เลย อ่าเฮาเกิดมา นี่เฮาก็เลยได้มาร่วมบุญกันต่อไปอีก
ครับผมครับผม
เสริมบุญเสริมดวงชะตาเสริมวาสนาไปพร้อมๆกันครับเนาะ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็มีครับ เอฟ ซี ทั้งสายบุญนี่ก็
ผู้
บ่ได้กินนาที
สะพานบุญของอ่าแต่ละช่องที่เข้ามานี่ก็เป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวทุกครอบครัวทุกพื้นที่ที่ไปนะครับนะ เป็นสะพานบุญให้กับพื้นที่ทุกไปทุกไปนะครับทุกทุกที่ที่ไปครับที่เดินทางไปโอ้เอออันนี้
โอ้
กองซุ่มจากเอฟซี
โอ้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีของขวัญนะครับเนาะ
คิดได้จังไหนวะเนี่ย
อืมอืมโอ้ปะโท
บ่มีรถเก๋งหน่อยบ่มีรถเก๋งบ่อยู่ทางในหั่นโอ้
เจมส์บอน
รอลุ้นกันครับพี่น้อง
เงิน
เออรอลุ้นกันว่าจะมีอะไร
บ่แม่นเงินเครื่องกระเป๋าพุ่นติ
อ่านเน
เอฟซี จะให้อะไรกับพี่น้องครับ
น
เอฟ ซี ครับ
ปัจจัยเครื่องกระเป๋า
นั่นน่ะ
โอ้โท
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริง
เครื่องกระเป๋าบ่
วุ่นนะครับป้าโท
เออ
เสือใหม่ๆแล้วพี่น้องเสือบ่ทันได้
เสื้อผ้า
มีเสื้อผ้า
ใส่ครับ
สมุด
มีของใหม่นะครับเอฟ
สมุดของน้องสมุดมาสมุดมาให้พ่อ
ซีครับ กระเป๋าพุ่นนะครับเด้อ เอฟ ซี พุ่นนะป้าโท
โอ้มีฮอดตลับทองมีฮอดกระเป๋าเงินพี่น้อง
เออบาทนี่แหละพุ่นเงินก็มีทองก็มีครับเอฟซี
เออ
ทองก็มีมาให้ครับพี่น้อง
เออ
มีรูปผู้ใดอีกหรือเปล่านี่
นี่ยัง
มันเป็นพิมพ์รูปผู้ใดนะ
กระเป๋าเงินก็มีมาให้ใส่ครับ
อืม ครับหลายอันหลายอย่างครับเนาะ
กระเป๋าใหม่ๆครับพี่น้อง
แต่ว่ามันเป็นกระเป๋าใหม่มัน
กระเป๋าใหม่เพิ่นออกมาเพิ่นบ่นั่นนะครับเนาะ
ของขวัญปีใหม่จาก เอฟ ซี เนาะ
พูดน่ะมีฮอดรุดเพิ่นเด้น้องพิมพ์มาจับมาก่อนเลยอันแรกนะว่า
อืม
เออ เออเออ
อยากได้บ่
อืมอืมซองจะเสียน
เออ
ฮะ
เฮ้เฮ้กองซุ่มเฮ้
เออเปิดดูโอ้
กองซุ่ม
มีไหม
<laughs>
ลุ้นกระเป๋าต่อไปพี่น้องลุ้นกระเป๋าต่อไปครับ
เออ แอนแอน
โทรโทรทัศน์หน่อยครับพี่น้อง
แอนแอนแอน
อ้าว
โอ
นี่มันคืออะไรวะ
้ครับผม
<laughs> อีหยังนี่ลูก
โท โทรทัศน์หน่อยพี่น้อง
เอาแม่นอยู่บ่จ้ะ
แม่นครับ
ฮะ
เอ้ามันคือเปลี่ยนจังซี่
แม่นแม่นถอดออกซะก่อนครับ
บ่เคยมีไหมครับ
บ่เดี๋ยวไปเที่ยงเดี๋ยวไปหาไปเอา
ครับ
เออ
โอ้ย
ว้
ครับผมปฐม
ถูแก้วถู
านา
ภาพ
แก้ว
คีหน่อย
ชัดเจนครับอืมขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับเด้อ
นาคีน้อยดีใจ
เอฟ ซี ครับ
จ้าต่อครับ
อืมในโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นครับเออยังขาดตู้เย็นบัดนี้
ก็ได้มาเติมเต็มได้บุญหลายนะครับได้มาเติมเต็มครอบครัวชี่วิตครอบครัวที่
นี
อืม
เขาไม่มีเนาะ
เกือบเนาะอีหลาหน่อยเนาะ
โอ้โถ โอ้โถ
บ่อยาก
กระสร้างเอาขึ้นมาให้เบิ่งเนาะโอ้ยอันนี้ว่าคนขับเห็นบ่
อัน
ได้ฮอดเตารีดพี่น้อง
ไปหอดเตารีดด้วยค่ะ
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
จ้ายังบ่รู้
บ่ได้ปล้นบ่
นำมาให้นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับที่เพิ่นห่อมาให้เรียบร้อย
อะไร
ดีใจหลายพี่น้องลงกล่องเลยบัดนี้
เออเล่นนั่นแหละคือละ
โอ้ถือว่าได้บุญหลายนะครับคน
อืมได้บุญ
ครับ
ที่
หลายครับ
เพิ่นหลายๆคนเพิ่นบริจาคมาช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับโอ้นี่
เติมเต็มคนที่บ่มีพี่น้อง
โอ้แนวกองนั่นตัวครับ
นี่แหละครับน้ำน้ำใจของคนไทยครับผมไม่
ครับ
เติม
ทิ้งกัน
คนคนที่มั่งมีเติมเต็มคนที่ไม่มีมั่ง
อืม อืม
ครับผม
จะดีใจนำคนคนที่ได้รับและคน
เป็นยังไงครับดีใจไหมครับ
ดีใจมากครับ
โอ้พ่อน้องพิมพ์ครอบครัวน้องพิมพ์
ก็ดีใจนำคนที่ได้รับนำแล้วก็
อ๋อ
ดีใจหลายครับดีใจ
บ่เคยมีครับ
อืม
อืม
บ่เคยมีแบบนี้ครับ
นี่ละบาดน้ำใจเพิ่นว่าลังไหลมาเออเฮา อ่า โอ้เป็นอย่างน้อยพิมพ์กันนะของพ่อน้องพิมพ์ตัวพายเลยบาดนี้เอ้าโอ้โธ่
โอ้ เอาคือแท้เท่า
เออ
เนี่ยคือพอภาพได้ละบัด
เออ
ครับคือพ่อพี่น้อง
คือนี่ล่ะ
พอมา
ภาพได้ละบาด
ไปนั่งเอาเลข
สิบ่ได้พา เอฟ ซี เรียนซะ
ครับนี่ก็เป็น
เอ้ยเกี่ยวแม่นอันเอาเลขของอัน
ดีนะเอ่อ
ครับนี่ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะดีใจกับพ่อน้อง
อะไร
กระทะ
ฟิล์มแม่น้องฟิล์มเพิ่น
ครับ
พอดีมีกระทะ
ทั้งช่องก็ได้มื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทำตั้งแต่แรก ครับชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ
นี่แหละสิทอดไก่ทอดหยังสู่ผู้ไหวกินเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็